สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมการผสมพันธุ์หนูนะครับ ชุดนี้ผม เพิ่งเอาลงนะครับ วันนี้นะครับ 20 เดือน 11 นะครับ ผู้หนึ่งเมีย3นะครับผม ตัว ในบ่อนี้นะครับก็ มีตัวเมียอยู่3ตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆนี้ตัวผู้นะครับ ตัวเมีย3ตัว ตัวเมีย3ตัวนี้นะครับ เคยให้ลูกแล้วนะครับ อีกประมาณ20วันนะครับ ก็จะ จับตัวเมียเช็คดูนะครับ ตัวเมียทั้ง3นะครับ คอกนี้ก็เพิ่งเอาลงผสมนะครับ คู่หนึ่งเมียสองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มาเฝ้าดูพฤติกรรมนะครับ หนู ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม คลิปนี้สวัสดีครับ